สองพันห้าร้อย หกสิบ หกสิบหก ตั้งใจดีๆตั้งใจดีๆครับ ไปกัน ทองไปแต่บ้านอยู่ แต่ว่าจะจะไปเตะก่อนที่ไทยล่ะ เตะก่อนไทยหัวดวนพูดแบบเรื่องหอดเบอร์ แท็กซี่ไปเอาเบอร์ไหนได้เลย สมมติกันยังไปเขียนให้กรรมการเขาเบิ่งอีกอยู่ทั้งทั้งที่หูอยู่ที่ว่าเป็นเบอร์ จำไม่ได้ลืมแล้วนะ อันนี้ก็เสียอีก เขาสีเดียวได้แค่ลูกเขยกับลูกไผ่เลยครับ พอเขายุ่งกัน เพียงไม่ได้แต่ว่าผู้พอนี่ สร้างลูกไผ่มาเป็นหนามแย่ตา ส่วนผู้แม่ก็สร้างลูกเขยมาเป็นตาแย่หนามกับผู้ว่า แต่เขาต้องยุ่งกัน พี่น้องที่เคารพครับฉะนั้น เรื่องบ้านเรื่องเมืองของเขาที่เขาเปิดเรื่องนี้ อาจจะว่าโดน แต่ว่าเขาต้องเอาสภาพไว้สักก่อน แล้วการเอาสภาพเนี่ยเราต้องเอาคนที่มีความรู้ เออแม่มานั่งนานนี่มานั่งนานนี่เออนั่งหันก็ได้เออนั่นละนั่นละอุ้ยแก้มสามบอกเงี้ยเกินหัวหักเอานั่งเลยเออ นั่นละนั่นละนั่นละเก้าอี้มันปฏิคือดอกเอาไว้มันใหม่เนาะแม่เนาะนั่งได้สบายแต่อย่านอนเด้อ อันมีผู้แทนผู้สมัครผู้ใดก็ตาม บอกพี่น้องว่าแต่ยังมายากอยู่นี่ เท่านั้น ไปฟังกันนี่ตอนไหนล่ะก่อนยังวายอยู่นี่ยังเถียงกันอยู่ พี่น้องที่เคารพครับการเราจะไปเขียนกากบาทแล้วจะไปบอกว่ากูฮักมึงจะไปเขียนลงไปอีกมันจะเป็นบัตรเสียดังนั้นโอกาสอันเป็นมงคลนี้กระผมขอเรียนเชิญท่านผู้สมัครหมายเลขหนึ่งเฉลิมพลระดาพัฒน์ได้กรุณาพบปะพูดคุยกับพี่น้องชาวบ้านเขืองของเราด้วยความมั่นอกมั่นใจเรียนเชิญครับ
ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ ยางไปใส่พี่เจ้าคนทักมาผมเถ่า แต่ท่านหนึ่งมาผมไข่อยู่เนี่ยรออยู่ พี่น้องทุกคนครับ อดเอาจังหน่อยนะครับผมปลาใสนะครับครับผมครับ ครับครับมันเป็นลูกบ้านเขืองอะไรบ้าง ผู้ลงคนจำนาได้อยู่เดี๋ยวจะบอกสู้ฟัง ขอบคุณครับแม่ครับ โอเคครับผมครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับป้าพวกมาไล่เต็มข้อกัน เคยมาล่ำบุญไฟมาล่ำก็แพ้วผ้าตีแพ้วผ้ามาตั้งดังหรอก การแก้เลยครับ ตะกี้ผมเห็นงานอยู่สำนักงานอัยการร้อยเอ็ดนะครับ ผมล่าออกมา ครับมาเป็นทนายความเป็นนักกฎหมายครับสิบกว่าปีแล้วครับเป็นนักกฎหมายมาอยู่นะครับอยู่กับกฎหมายอยู่กับ ความรู้ทางด้านกฎหมายก็สามารถสอนเราได้ในระดับหนึ่ง แต่ว่าจะได้ก็ตามแต่ครับเที่ยวนี้ มาพบพี่น้องมาแบบมีเบอร์ มาเปิดอกมาเปิดใจเบ้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังครับ พี่น้องครับผมซื้อเลนบาทนายเสือ ชื่อน่ากลัวครับแต่ตัวรับรองครับน่ารักครับ พี่น้องครับ บ้านเกิดเมืองอยู่อูนอนบ้านบางไส้แฮบ้านแพรไส้เบือผมอยู่บ้านโพชัยตำบลขามเปียอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับเป็นคนเกิดอยู่ในเขตเลือกตั้งที่สองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ พี่น้องครับ ผมตั้งแต่น้อย นะครับเกิดมา อาจจะอาภัพกันหน่อยหนึ่งเรียนเช่นครับนำเก้าอี้มาได้แม่เด้อครับย่ำถ่ายภาพออกทีวีถ่ายภาพทรงภาพทรงสกูปข่าวหรอมันจะสวยงามครับเป็นพี่น้องบ้านเฮามีความพร้อมเพรียงกัน มาแม่มาเก้าอี้ทุกโตเซ็ตไว้แล้วครับผมครับอืมบอกไงเรามาเซ็ตให้ดอก <laughs> พี่น้องจะรู้ครับการเลือกตั้งเที่ยวนี้ถือว่าเป็นโอกาสให้พี่น้องในเขตตั้งที่สองโดยเฉพาะพี่น้องชาวอำเภอเชียงขวัญของผม ได้ตัดสินใจ ตัดสินใจจะได้วันนี้ครับเนื่องจากการเลือกตั้งวันที่สิบสี่พฤษภาคมที่จะฮอดนี้ เป็นการเลือกตั้งที่ใส่บัตรเลือกตั้งสองใบ บัตรเลือกตั้ง ใบแรกสีม่วง เป็นบัตรเลือกสสเขต จำไม่ได้แม่เด้อ สีม่วง เลือกสสเขต บัตรเลือกตั้งใบที่สองเป็นใบสีเขียว เลือกนะครับเลือกพรรคการเมือง ผมเฉลิมพล สังกัดพรรค รวมแผ่นดิน คำว่าเบอร์พรรคก็คือดาบยกเพิ่นเป็นเจ้าของพรรคก็ตรงๆนะครับ เพิ่นเป็นคนจังหวัดเชียงใหม่นะครับเพิ่นเป็นเศรษฐีอยู่พูดอยู่จังหวัดเชียงใหม่ นะครับในการตั้งพรรคการเมืองจำเป็นต้องมีทุน ฉะนั้นผมเนี่ยคนบ้านเฮาคือกันกับพี่น้องเนี่ย บ่มีทุนจะไปตั้งพรรคการเมืองส่งผู้สมัครมันต้องใส่เงินหลายร้อย นะครับ ผมว่าหลายร้อยบาทหลายร้อยล้าน พอกฎหมายให้พรรคการเมืองเนี่ยใส่เงินประมาณ สี่สิบห้าสิบ ล้านนะครับในการเลือกตั้งเป็นค่าใช้จ่ายของพรรคการเมือง มีการปฏิรูปการเกณฑ์ทหาร พี่น้องครับผู้ลงคนบอกว่าคือว่ายกเลิกเลย ยกเลิกเลยไม่ได้หรอกอีแม่เพราะว่าทั้งพม่าจะลอยกับยิ่งกันกะเลียง เอ็นยูเคยังกะเลียงชนกลุ่มน้อยกลุ่มใหญ่ตุ้มตั้มตุ้มตั้มอยู่ต้องมีทหารอยู่ชายแดน ยกเลิกเลยได้ไหมครับบ่ได้เพราะอย่างครับ ภาคใต้สามจังหวัดภาคใต้ขาดว่ามีทหารอยู่ครับตายมือละร้อย ตายมือละร้อยสองร้อย อันตรายที่สุดคือไผครับคือพี่น้องไทยพุทธ นี่นั่งอยู่นี่นะครับพี่น้องลูกหลานเราไปเฮ็ดงานอยู่ภาคใต้ ไปเก็บเมล็ดกาแฟไปกรีดยาง มุสลิม โจรก่อการร้ายแยกดินแดงมันขาดิมันไม่ได้ครับ แต่แต่พักอาจจะโมเว้นอยู่พี่น้องที่เราครับผมอยากกราบเรียนพี่น้องว่า นโยบายการปฏิรูปการเกณฑ์ทหารของผมนั้นของพรรคร่วมแผ่นดินนะครับบ่ได้ยกเลิกแต่ว่าให้สมัครเอาโดยภาคสมัครใจ แต่พรรคร่วมแผ่นดินเขามีนโยบายตรงนี้ ดีก็ได้อีกเพราะอย่างครับ จะนำร่องเอาผู้ชายก่อน จะผลักดันให้มี การปฏิรูปการเกณฑ์ทหารโดย ให้ลูกหลานพี่น้องสมัครไปสมัครอย่างไรครับ เดือนเมษายนบางต้นเดือนแล้วกันเกณฑ์ทหารอยู่ที่ว่าการเชียงขวัญ พี่น้องญาติและลูกหลานถือทหารจับได้ใบแดง ไปบนไว้สิบบัตร ญาติลูกถือทหาร พี่น้องครับผมอยากขอกล่าวด้วยว่านโยบายของพรรคร่วมแผ่นดินเฮา บ่ต้องย่านลูกถือทหารเพราะอย่างครับ ให้โอกาส ลูกหลานพี่น้องจบม หก สิบแปดปีเข้าปีสิบเก้า สมัครไปเป็นทหารนะครับไปเป็นพลอาสา ไปเป็นพลอาสาอยู่สี่ปี บทจากพลอาสาอายุยี่สิบสองไปอยู่สี่ปี ในระหว่างสี่ปีนี้ลูกหลานพ่อแม่พี่น้องจะได้เรียนหนังสือครับในระดับชั้นปริญญาตรี คือกันกับลูกหลานเขาจบม หกไปเรียนราชภัฏครับคือกันปริญญาตรี ต่อไปนี้การศึกษาจะเขาก็อยู่ในตรงนี้เขาเรียกว่ามหาวิทยาลัยลูกผู้ชาย เขามาเป็นทหาร มีหลักสูตรมีคณะให้เรียน บอสิมักเรียนนิติศาสตร์รัฐศาสตร์รัฐประศาสนศาสตร์เรียนแพทย์เรียนหมอวิศวะบัญชีอุตสาหกรรมมีหมด เพื่อนะครับ เพื่อต้องการพัฒนาดึงคนเข้ามารับการศึกษาประเทศไทยเนี่ยมันต้องส่งเสริมกลุ่มเหล่านี้เพราะพระเจ้ากำลังสิก้าวผ่านจากเยาวชนสิบแปดปีขึ้นไปเป็นผู้ใหญ่ ให้ไปเป็นทหาร เรียนหนังสือซ้ำเรียนฟรีเพราะอย่างครับแต่ในขณะที่เป็นกับมีเงินเดือนมีเบี้ยวะ บ่ต้องไปเป็นหนี้กยศ อุลคนให้ลูกหลานไปกู้กยศกู้แล้วกู้ไปกู้มาเดี๋ยวนี้กยศฟ้องหอดไทยบ้าน นั่งอยู่นี่พอได้ถือกยศฟ้องนะครับเนี่ยนี่บอก มีคนบอกครับ นี่เป็นหนี้พวกนี้เป็นหนี้ที่พวกต้องมามาฟ้องร้องกันเพราะว่ายังเป็นหนี้เกี่ยวกับการเรียนเกี่ยวกับการศึกษา พี่น้องครับในระหว่างเป็นทหารก็เรียนไปสี่ปีซ้ำกันครับไปเรียนราชภัฏอายุยี่สิบสองผลออกมาจบปริญญาตรี มีตลาดงานรองรับเพราะยังครับ เพราะว่า คนที่เรียนจบปริญญาตรีแล้วเป็นทหารพร้อมนี่เป็นคนที่มีวินัย ต่อไปลูกหลานพี่น้อง จบม หกแล้วผมเย่าตูสูที่สีหาสูบสร้างเรื่องกันตรงนี้ บ่ต้องบ่มีวินัยเข้าสภาพแล้ว ทุกพรรคก็ต้อง ใส่นโยบายตัวนี้คือ สามพัน บาทเบี้ยชีพผู้เฒ่าผู้สูงอายุ แต่ผมยังมีความคิดปีกเลย เฮ้ยมันต้องไปผลักดันอีกเนี่ย ต้องไปผลักดันอีกว่าเอ๊ะคนอายุหกสิบปีเนี่ย ผู้มาเยื่อนบ่ฮอดว่าได้ยินสั่ง คือพอปรับเกณฑ์เริ่มใจที่อายุห้าสิบห้าปีขึ้นไปได้เบี้ยสำรองเลี้ยงชีพผมว่าน่าจะดีครับผมครับ พี่น้องเลยครับการเลือกตั้งในนี้ผมอยากกราบเรียนพี่น้องว่า บัตรเลือกตั้งมีสองใบ ใบหนึ่งเลือกสสเขตไปแล้วพี่น้องได้หยังจากสสเลย พี่น้องได้หยังจากผู้แทนเลย เอาปัญหาพี่น้องไปแก้ไขแก้ไขปัญหาเขาได้ก่อน หรือพัฒนาบ้านเมืองเขาบอก ผมเที่ยวดู เที่ยวดูครับมาตั้งนี่ผมเที่ยวดูเที่ยวขวางไปเขื่อนผมเที่ยวดู ถนนหนทาง มันต้องมีไฟส่องสว่างต้องเป็นปีนะครับเนี่ยยี่สิบปีสามสิบปีแล้ว มันมีการพัฒนาก่อน ผู้จะเป็นผู้แทนต้องแนวความคิดนะครับยากที่ไรก็ต้องมาเบิ่งว่าพี่น้องบ้านเขือเลยประสบปัญหาอย่างขัดเกี่ยวกับการเกษตร อ่าถนนทางต้องพัฒนาต้องขยายต้องมีไฟส่องสว่างเพราะลูกหลานบ้านเฮาไปเรียนไปเฮ็ดงานในเมืองหลายย่ามาขึ้นเกี่ยวกับบ้านบ้านผมส้นโพชัยฟังพุ่นตำบลสะอาดตำบลนนโอมน้ำนาน้ำน้ำท่วมขาวจากภาคครับ นังไห่พลคนผูกข้อตายครับเพราะยังนามันล่ม ลงทุนกู้ธกสไปซื้อนั่นซื้อนี่เส้นใบเบิดปุ๋ยนั่นปุ๋ยเขาโซนใต้ผมไม่ได้เขาคิดว่าต้องเห็นพนังกันลันชีคือยังฟังอำเภอเชียงขวัญ น้ำเต็มตัวฟังพุ่นไฟเปิดสะพานน้ำไหลไปเสรภูมิเลยเห็นพนังกันลันชีจากบ้านเราอ้อยครับบอกปากเปล่าย่อมากครับมาบ้านหนองกล้วยบ้านสะอาดดอนโอปะข้าวไป สุดสะพานบ้านพดินแดงก็ต้องเก็บพนังลันชีและเห็นความเปิดน้ำเขาออกพร้อม กับทน้ำมีกระสูบออกกับทน้ำสิเบิดนาผลแล้วก็ต้องเป็นเขามาเก็บไว้แต่ใส่ได้การเกษตรคือกันกับพี่น้องครับบ้านเขืองเฮานี่ผู้ใดเห็นหน้าปังนะครับผู้ใดเห็นยกมือขึ้นนะครับ หลายนะครับโดยเฉพาะเราต้องโซ่นี่เนาะปัญหาเรื่องน้ำเนี่ยมัน น้ำซี่มันขึ้นอยู่บนบ้านดินดำ มามองประตูน้ำยังกับ บุงไข่นกป่ะครับ ถ้าบุงไข่นกเนี่ยปล่อยน้ำมาบุงเชียงขวัญกับสิน้ำเต็ม พี่น้องสามารถส่งน้ำเห็ดคลองเห็ดคลองเห็ดคลองเป็นสายเป็นสายมีความตั้งใจอีก บ่แม่นไปแล้วมักเลือกเพราะอย่างอื่น เลือกเข้าไปต้องทำงานเงินเดือนผู้แทนราษฎรสองแสนกว่า ปีหนึ่งเนี่ยสองล้านกว่าบาท ถ้าโซ่พี่น้องข้าวเชียงขวัญเลือกผมเป็นผู้แทนผมอยู่ประมาณสามสิบปีป่ะครับเงินเดือนเกือบเจ็ดสิบล้าน ฉะนั้นผมว่าการเลือกผู้แทนบัตรเลือกผู้แทนเขตนี่พี่น้องได้ยังไง นาทีผู้แทนไม่อยู่สี่อย่างหนึ่งเขาไปออกกฎหมายเพื่อประโยชน์สาธารณะ พี่น้องที่ยังต้องไปออกกฎหมายมาครอบคลุมมาป้องกันสังคมไปให้อยู่ร่วมกันมีความสุขนาทีแรกคือออกกฎหมายครับข้อแรก ข้อที่สองครับไปตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล บอกว่าจะเป็นฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านก็ดีต้องไปตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล ถ้าเป็นฝ่ายค้านก็ยื่นยติบ่อยบ้างกัน นาทีที่สามของประเทศคือได้รับฉันทานุมัติจากพี่น้อง ให้ไปพิจารณาเงินภาษีของน้องนั่นก็คืองบประมาณรายจ่ายประจำปี ต้องเดือดร้อนของพี่น้องชาวอำเภอเชียงขวัญชาวโพชัยทวัดบุรีชาวสังหาร พ้นท้องเดี๋ยวนี้มาสารตำบล ไปบอกรัฐบาล ว่าบ้านผมนี่ประสบปัญหาจังสี่เด้อ ถนนบ่ดีการคมนาคมบ่ดี เหตุใดไม่จังสี่ดี ต้องเป็นอย่างคือต้องมีการพัฒนา ต้องพัฒนาต้องสร้างเอกลักษณ์แต่ละอำเภอ พี่น้องครับถนนเลยถนนกาฬสินธุ์มุกดาหารซีเรียนผ่านแบบโพธิ์ชัยส่วนบน จำเป็นต้องตัดถนนจาก เขตชายแดนทวัดบุรีมาเนี่ยนะครับกับเสรภูมิเนี่ยขึ้นไปสู่ตัดสายผมบอกแล้วว่าต้องมีการตัดถนนสี่ช่องจราจรจากราชภัฏ ทะลุ ไปบ้าน ไปบนเกาะแก้วทาสีเขาบ้านเชียงใหม่เพราะอย่างครับจะรองรับสถานีรถไฟ รถไฟรางคูมันจะผ่านบ้านเฮาเป็นบังคับไปบ้านเชียงใหม่ นี่ก็ต้องต้องระเบิดว่าถามมาแล้วที่ไหน บ้านเขืองเนี่ยบ้านใหญ่ที่สุด พี่น้องประชากรมาที่สุดจะได้จะเจริญ รถไฟรางคูมาแล้วการขนส่งสินค้าการเดินทางการไปมาการพนคมมีแล้ว ต้องดึงเศรษฐกิจมา สิมาอะไรล่ะครับ มันต้องเหตุการณ์ของราคมต้องกล้าคิด ครับต้องกล้าคิดครับผู้ใดสิคิดว่าสิมีรถไฟไม่ได้เทียบเท่าคนที่คิดว่าที่มีทางถนนซีเรียสตัดพาหัวโพใช่ลงแม่เพจเป็นลงแม่เพจ มันต้องคิดแล้วต้องกล้าว่าสู้เราเพราะว่าอยากเข้าไปผลักดันพัฒนาจังซี่ ตัดถนนเชื่อมตรงนี้ เหตุอะไรมันจะสิไปออกพูดเสียมันมันเราอยู่ได้ มันก็ต้องเฮ็ดถนน ถนนไปบางน้อยผมพอแง่งแง่งไปผมว่า มันเฮ็ดให้การจราจรการคมนาคมมันบ่สะดวกตัดเส้นใหญ่เลยก็ได้ครับจากบ้านเขืองไปจากบ้านเขืองเข้าทะลุขุนก็ได้ก็ได้ครับไปบ้านดอนพระยอมไปขุนก็ได้ครับทะลุบ้าน บ้านม่วงน้ำตรงยิงเขาบ้านลองอยู่เลยครับบ่ต้องไปแวะใส่เฮ็ดได้เบิดครับ แต่คนเฮ็ดมันต้องกล้าเฮ็ดกล้าเว้าแล้วก็ต้องกล้าทำการทำหน้าที่ในสภาผู้แทนราษฎรในการพิจารณางบประมาณเนี่ย เขาต้องเลือกคนที่เขาเป็นผู้แทนเขตละเขากล้าทำละกล้าเฮ็ดเขาเป็นผู้แทนมาตั้งปี พี่น้องครับบ่ต้องยกตัวอย่างไกลขออนุญาต พี่น้องรู้จักท่านอนุรักษ์จุริมาศบ่ครับสสเขตได้ครับ เขตหนึ่งอำเภอเมืองครับผมครับ เพิ่นอยู่พรรคไหนครับพรรคชาติไทยพัฒนา พรรคใหญ่บ่ครับบ่ใหญ่ครับ แต่ ดีหมดเลยครับเป็นรัฐบาลตลอดแม่นบ่ครับ คือกันก็พรรครวมแผ่นดินเดี๋ยวนี้เข้าตั้งเป้าไว้บ่แม่นพรรคใหญ่ บ่แม่นพรรคน้อยก็ไปเป็นพรรคขนาดกลาง ผู้แทนสิบกว่ายี่สิบ เข้าไปร่วมรัฐบาลทุกสมัยเป็นรัฐบาลดีไปเลยครับสามารถเข้าไปผลักดันงบประมาณต่างๆเลยนะครับให้ลงมาอยู่ในเขตเลือกตั้ง เห็นว่าครับเมืองเรียนถนนวงแหวนวงนอกวงในขุดลอกคลองอ้อมเมืองขุดลอกบึงพระลานใกล้หอหมดเนี่ย เดี๋ยวนี้ได้งบมาสร้างโรงพยาบาลอำเภอเมืองเรศ สี่ร้อยยี่สิบล้านถึงสิบสองสามศูนย์อุบัติเหตุและก็ศูนย์หัวใจ สร้างสามปีครับปีนี้จะเริ่มสร้างกัน ในหันแต่มีห้องผ่าตัดมีบริการสัตว์แปดสัตว์เก้าสัตว์สิบห้องแต่สิบสองเป็นห้องผ่าตัดเบิดเลยครับหกสิบห้องผ่าตัดเพียงพ่อปอพี่น้องเจ็บไข้เด็กป่วยไปรักษาพยาบาลนะ สร้างสามปีครับ จากนี้ต่อไปเนี่ย โรงพยาบาลเขาสิยืนไงกันเรื่อยในจังหวัดพี่น้องรู้ครับว่าโรงพยาบาลไหนนี่จักเตียงครับ แปดร้อยสองเตียงครับ ซ้ำกับโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นแต่อีกสามปีตึกนี้สั่งแล้ว ร้อยเอ็ด มีโรงพยาบาลที่ที่ใหญ่เครื่องมือครบแพทย์ครบต่อไปอีกสามปีโรงพยาบาลศรีนครินทร์มีจังไหนร้อยเอ็ดมีจังสั่นครับ นั่นคือการทำงานของผู้แทนราษฎรต้องมีผลงานตลอด ต้องมีผลงานตลอดครับบริยูซื่อๆมันต้องชี้เห็นว่าผลงานของเพิ่นเนี่ยเป็นยังไง ผมก็เลยบอกว่าเลือกตั้งเท่านี้บัตรเลือกตั้งสองใบผมเลยมาขอโอกาสพี่น้อง ชาวอำเภอเชียงขวัญพี่น้องตำบลบ้านเขือง ที่เคารพทุกท่าน ไปพิจารณาและให้โอกาสลองเลือกผู้แทนผู้ใหม่เบิ่งเพื่อไหนเพื่อเอาไปเปรียบเทียบกับผู้เก่าว่าไผเห็นงานดีกว่ากัน ความคิดมันต้องมีความคิดมาฝากปีพลมาต้องคิดแต่ท่านเป็นซี่มันต้องบอกก่อนบ่แม่นไปเบ้าที่หลังหลังมีผลงานมาแล้วก็จะไปเห็นนั่นนั่นนี่ผมมาบ่ถูกบ่หลังที่ผมแท่น พี่น้องครับ ผมอยากขอกราบเรียนพี่น้องว่าการเลือกตั้งตัวนี้มีความสำคัญขันเข้าเลือกตั้งไปแล้ว ได้ บ่ดีได้ผู้แทนบ่ดี แต่ผู้แทนที่ผมมีความรู้ความสามารถผมมีประสบการณ์วุฒิภาวะที่สำคัญ ต้องยืนด้วยขาตัวเองได้ต้องเว้าด้วยตัวเองได้เพราะการเข้ามาในสภาผู้แทนราษฎรเขาก็ให้ปูยาไปนั่นเลยครับผม ผู้ที่ตามเขาไปเขาไปนั่นครับเขาไปแต่ผู้แทน ฉะนั้นการอภิปรายการแก้ไขปัญหาต่างๆเนี่ยต้องเว้าด้วยเหตุด้วยผลและกฎหมายแค่นั้นครับสิเอาสำไหนเราไปเก็บ ผมเป็นนักกฎหมายเป็นทนายความการออกกฎหมายนั่นคือหน้าที่ของผู้แทนราษฎร ออกกฎหมายจังไหนพี่น้องจังเสียเวลาผลกระทบ เห็นว่าครับรัฐบาลออกภาษี เก็บเงินภาษีน้ำพี่น้องเป็นการเกษตรไปเก็บภาษีน้ำจากไหนพี่น้องได้หนีต้องเข้าสอกับแห้งอยู่แล้วเห็นป่ะครับ ไปออกเก็บภาษีค่าน้ำเก็บภาษีค่าอะไรผมว่ามันบ่เป็นธรรมกับไทบ้านแนวมันนี่ผู้แทนต้องต่อสู้หัวเด็ดติดขาดออกไปต้องไปยกเลิก หลายกฎหมายที่รัฐบาลผ่านไป มีประโยชน์กับไม่มีประโยชน์กันหลายแต่ว่าผู้แทนเนี่ย มันต้องซอยกันประคับประคองสภา สภาลงยี่สิบคนเดือน จักที่โทษผู้ใด ถามว่าโทษรัฐบาลกับฝ่ายค้านก็เลือกไปคือกันนี่นะครับผม การฝ่ายค้านพวกเขาเขาก็เอากฎหมายเขาเขาเขามาเขาออกมาแล้วมันจมว่าออกกฎหมาย บ่ดีเนี่ยมันก็ต้องไปเอาซอยกันมาบอกสู่พี่สู่น้องฟัง แต่ละเดือนแต่ละปีต้องมาหาพี่น้องบางครั้งบอกว่านี่เด้อครับผมจะแก้ไขตัวให้พี่น้อง จะผลักดันกฎหมายตัวให้พี่น้องสร้างความเจริญจะให้พี่น้องบ้านเขือเฮาเด็กเจริญรุ่งเรือง ไฟฟ้าทางสะดวกหนทางดีใครก็อยากมาลงทุน ต่อไปนี้รถไฟล่างคูกับมาถนนผมกับไปไปผลักดันให้มีถนนสี่เลนส่วนพุ่น ลงจากสนามบินนักท่องเที่ยวมหาราชภัฏสิบกิโลเดียวจวดพุ่นเลย วัดผู้คุมเขาก็ได้อยากไปมุกดาหารกิโลกินจวดพุ่นก็ได้นี่มันต้องมีแนวความคิดตรงนี้ถามว่าเฮ็ดได้บ่เฮ็ดได้ครับถ้าเขามีความตั้งใจครับครับ พี่น้องครับ ผมอยากขอกราบเรียนพี่น้องว่าการเลือกตั้งพี่น้องต้องพิจารณาให้ดี เลือกเอาคนที่เขาทำงานมีความพร้อม มีความพร้อมนะครับจังผมเนี่ยอายุห้า วุฒิภาวะโอเคคุณสมบัติครบถูกต้องตามกฎหมายก็ และเป็นคนที่มีประสบการณ์ทางด้านการเมืองและก็อยู่กับกฎหมาย กฎหมายได้ตามอย่างกับแบบ หาดิ หา หา หาสิบหก นี่ละเฉลิมพลวรคำโอ้แมนเฉลิมพลระดาพัฒน์โอ้ นี่แหละครับเรื่องนักร้องก็ติดกันสิครับ พี่น้องครับผมเป็นคนลูกหลานบ้านเฮานี่แหละเป็นเป็นคนคือพี่น้องผมเล่นการเมืองเพื่อลูกหลานพี่น้องนั่งอยู่นี่ต่อไปลูกหลานพี่น้องบ้านเขืองเรียนจบปริญญาตรีปริญญาโทมา เก่งมีความรู้ความสามารถไม่พอในอยากสนับสนุนต้องให้โอกาสครับครับต้องให้โอกาสเขา คือกันกับเดี๋ยวนี้ครับพี่น้องพี่น้องต้องให้โอกาสท่านนายเสือเฉลิมพลระดาพัฒน์เบอร์หนึ่งพรรครวมแผ่นดินเป็นผู้แทนเลย บ่ได้เป็นว่าตายครับยิ่งเที่ยวนี้เป็นก็โดนบ่เกินสามปีครับเพราะยัง ปีหน้าสว เบิดว่าละมันต้องแก้รัฐธรรมนูญแก้แล้วลากไปปีนึงแหละประมาณหกแปดหกสิบเก้าเลือกตั้งใหม่ แต่ในระหว่างที่ผมเข้าไปเป็นผู้แทน ผมขอกราบเรียนว่าผมอยู่ในพรรคร่วมแผ่นดินนี่ผมมีตำแหน่งเกี่ยวกับทางการบริหารในส่วนหนึ่ง ตอนนั้นเป็นกรรมการพรรคก็นี่ลากมาลงผู้แทนเขตแต่ปัจจุบันผมเป็นรองเลขาธิการพรรคร่วมแผ่นดินครับ แสดงมาจากไหนครับแสดงว่าผมอยู่ในไล่เป็นรัฐมนตรีครับ เพราะอย่างเพราะพรรคน้อยเนี่ยผู้แทนบ่หลายเลยครับภาคอีสานเนี่ย ผมเป็นคนเบิกแย่งผู้สมัคร ภาคอีสานทุกเขตทุกจังหวัด ผมแต่ละความไว้ใจจากพรรค ผู้ลงสมัครพรรคเข้าในหลาย นะครับดารานักร้องเต็มเลยครับเป็นพรรคมีแต่ดารากับนักร้องพรรคแห่งความรักบ่มีขัดแย้งผู้ใดพรรคผมบ่ได้ขัดแย้งกับพรรคพรรคนี้ครับ เมื่อนี้พอดีติดภารกิจกันสันสนุกสิงมาก ผู้สมัครเกี่ยวกับเขตหนึ่งครับมักขึ้นไปที่ครับ ปีรถดีใช่ดาราใช่กัน อายุเจ็ดสิบเรายังรอตอน หลายเขตครับภาคอีสานเขาส่งสู่นะครับหลายเขตถ้าได้ผู้แทนเข้าไป ขอโอกาสพี่น้องซอยกันกาเบอร์เลยครับผมครับ ขอโอกาสให้ลูกหลานนะครับสิ่งใดมาพ่อหน้าพ่อตากันดูเพราะว่าผมก้าวเข้ามาในทางการเมืองแล้วมันต้องเข้าหาพี่น้องประชาชนแล้วเพราะเวลามันจำกัดเขตสองนี่ใหญ่กว่าหมู่ เขตอื่นก็เกินสองร้อยแปดสิบหมู่บ้านครับแต่ว่าเขตสองนี่ สามร้อยหกสิบสองหมู่บ้านยี่สิบเก้าตำบล คันไปบ้านละมือใส่เวลาหนึ่งปีครับผมครับ ผมก็ได้ต้องใช้ทางรัฐนะครับขออนุญาตมาค่ำรบกวนพี่น้องเรียนเชิญมาฟังปราศัยมาแต่ละตำบลได้แต่ละสิบบาท กับมาหน่อยมาหลายกับเป็นอย่างนั้นคือน้ำใจของพี่น้องที่พ่อผมผมถือว่ามือนี้พี่น้องเปิดโอกาสมารับฟังคำปราศัยจากผมแล้วกลับบ้านไปคิด ขันผ้ากันเปลี่ยน เลือกคนที่เขามีความพร้อม เลือกเขาเด็กคนมีความพร้อมนะครับเออไปใส่ต่อเบอร์หนึ่งเบอร์ขึ้นพ่อปั๊บเลยครับ เมียนความมูลครับกากบาทจด เออบอกเออไม่ได้เปรียบแต่จะจับเบอร์คนนี้ ได้จับเบอร์คนไปสมัครสิบสองคน ของเชี่ยสัปดาห์ไปเลยแต่เจ้าภาพไปจับก่อนผมเกือบเบิด ผมไปจับผู้ที่หานะมั้ง อธิษฐานว่าคันได้เป็นผู้แทนคันมีโอกาสวาสนาเดี๋ยวนี้ให้ได้เบอร์หนึ่งเลยจับได้เบอร์หนึ่งครับ เฮ่แตกตึมครับแต่ผมไม่ได้เบอร์หนึ่งนี่ไง ผมว่ามันเป็นเรื่องวาสนาเลยครับมันมีควบแม่นเที่ยวนี้บัตร เลือกตั้งบัตรที่ได้ซื้อเบอร์ศรีสะเกษอยู่ไกล คันพี่น้องมักทั้งคนทั้งพรรคก็เลือกเอาคันพี่น้องมักคนอยากได้ผู้แทนที่ฝีปากกล้าเข้าไปเอาไก่ตีเมืองเรศเขตสองเขาไปสู่เขาในสภา เขาบอกว่าขันยูทะเลพ่อฉลามนะครับถ้าผมเป็นคนแทนในยูสภาพพ่อเฉลิมครับเฉลิมพลครับ พี่น้องครับ มันต้องกล้าเว้ากล้าจ๋ากับพี่น้องจังซี่ครับ นะครับผมบ่ได้เว่าถึงบ่ได้กันแล้วกันเพราะว่ากฎหมายมันหาไปโจมตีกันมันต้องกล้ามาผมมาเนี่ยจะมากับทีมงานเนี่ยนะครับมากราบมาไหว้ขอคะแนนจากพี่น้อง ครับต้องมากล้าเว้ากล้าจ๋าต้องเว้าเหตุผลความตั้งใจที่เขามาเป็นผู้แทนราษฎร พี่น้องครับ ผม บ่อยากรบกวนเวลาพี่น้องหลายเพราะอย่าง เว้าไปมีเสียงติ้งโทรศัพท์มา กลับบ้านกลับบ้าน แต่ยังกินแรก ขันไข่อยู่เนี่ยขันผู้ยิ่งอยู่นี่ขันแม่บ้านนี่เนาะขันผู้ชายอยู่เดี๋ยว มันจะมีหลายคนนั่น <laughs> นะครับพี่น้องครับ ผมทนายเสือเฉลิมพล ระดาพัฒน์ลูกหลานพี่น้องเขตตั้งที่สองเมื่อดีมาปากโตเป็นลูกเป็นหลานพี่น้องชาวอำเภอเชียงขวัญครับ ขอให้พี่น้องไปพิจารณาเลือกผู้แทน เลือกคนที่รักเลือกพรรคที่ใช่ขันพี่น้องมักพรรคไหนกับกาพรรคนั่นเพราะอย่างขันพ่อกาก็เจ้าเสียไปผู้แทนเนี่ยมันที่ไล่ซื้อคนแรก เห็นว่าปีหกสองเนี่ยแต่ว่าบัตรพรรคพิจารณาดีครับ พิจารณาดีผมก็สิมีโอกาสโค้งกลับมาหาพี่น้องอยู่ หู้แล้วว่าตอนนี้มันแดดตอนบ่ายสี่โมงของไอ้ซี่ นะครับพี่พี่น้องมาหลายครับมาหลายร้อยครับผมพอนานนี้เอาหมองนี้ได้เดินในป่าสายไงเนาะครับเนาะออกมาเปิดกับเพื่อนอะไรกันเลย นะ เนาะเพราะอย่างครับอยากให้พี่น้องได้รับฟังกันมามีความคิดมีแนวคิดจังสี่ล่ะคนที่เป็นผู้แทนต้องมาบอกจังสี่ล่ะ ต้องบอกให้ฟังต้องบอกให้ชัดเจนบอลมามีเขาพัฒนาลาดยางมาแล้วสิไป สนับสนุนมันกับแมน นะครับมันก็ถูกต้องต้องบอกจังสี่ล่ะ อธิบายให้น้องฟังว่าหนึ่งเลือกคนผู้แทนเขตได้นักพัฒนาได้นักต่อสู้ได้คนที่มาดูได้พี่น้องจริงๆมีความตั้งใจจริงๆเลือกพรรคมักนโยบายพรรคไหนเลือกเอาทุกพรรคมีนโยบายลดแลกแจกแถมหมดครับพรรคผมกับมีกันแล้วแต่พี่น้องมักหรือบ่มัก พี่น้องครับ ในช่วงสุดท้ายนี้นะครับผมเห็นว่าพี่น้องจะได้ไปเห็นได้ง่ายนะครับพี่แรกนะครับผมขออนุญาตอวยพรพี่น้องครับชาวตำบลบ้านเขืองทุกหมู่บ้านนะครับที่มารับฟังผมในมือนี้ครับขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พี่น้อง เคารพรักนะครับบูชาจงดลบันดาลให้พี่น้องบ้านเฮามีแต่ความสุขความเจริญโรคภัยไข้เจ็บกันหายบ้างหายขึ้นที่สำคัญครับถือหวยทุกงวด เอายังซี่สั่งให้ถือน้อยสุมือนะ พี่น้องครับ ผมทนายเสือเฉลิมพล ระดาพัฒน์ครับเบอร์หนึ่งนะครับเบอร์พรรคเบอร์สี่สิบเจ็ดนะครับเมื่อนี้มาเล่าสมิละนะครับขอให้พี่น้องเดินทางครับโดยสันติภาพ เยอะเยอะเจ้าทีมเด้อแฟนคลับผมเนี่ยเพราะว่าสิเทศนารอๆไว้เพราะเมื่อหลังผมจะไปยางบ่ายพี่น้องไปก่อนเพื่อนสิริว่ามีแฟนคลับเมตตาป่าที่ผมมานั่งฟังห้อนกับนั่งนั่งฟังอยู่ผมซึ้งใจหลายนะครับขอขอบคุณหลายครับผมครับเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพครับ